สวัสดีครับ พวกเราทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนพวกเราคุยกันนะครับ เรื่องคำว่าตรรกะเนี่ยหรือ logic เนี่ยคืออะไร มันจะมีประโยชน์อย่างไรนะครับ คือในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ในโลกยุคดิจิทัลหรือโลกในยุคข้อมูลข่าวสารในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ข้อมูลข่าวสารเยอะมากเลยนะครับ บางทีเราต้องใช้ เอ ไอ หรือ Artificial Intelligence เข้ามาช่วยวิเคราะห์หรือสรุปหรือประมวลผลข้อมูลข่าวสาร เพราะข้อมูลข่าวสารมันเยอะ แต่ผมกำลังจะบอกว่าตัวเราเองเนี่ยวิธีคิดของเราเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กับ เอ ไอ เหมือนกัน คือเราอย่าไปพึ่ง เอ ไอ แบบเต็มร้อยอะนะครับ เราควรจะพึ่งกระบวนการคิดหรือวิธีการคิดของเราด้วยเช่นกัน คราวนี้กระบวนการคิดของเราหรือวิธีการคิดของเราเนี่ย ถ้าเราคิดแบบวิทยาศาสตร์ คือมีเหตุผล มีกระบวนการคิดที่เป็นเหตุเป็นผลสอดคล้องกัน ตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็จะทำให้ผลลัพธ์ของการคิดหรือการสรุปผลมันมีความแม่นยำ การตัดสินใจดำเนินการต่างๆ ก็ ก็จะถูกต้อง คือคนที่เป็นผู้นำเป็นนักปกครองหรือเป็นนักบริหารเนี่ยไม่ว่าจะบริหารองค์กรบริหารประเทศเนี่ยมันควรจะมีกระบวนการคิดทางวิทยาศาสตร์ หรือที่เรียกว่า logic มีตรรกะที่สมเหตุสมผล ไม่ได้เกิดจากความเชื่อ ไม่ได้เกิดจากอารมณ์ความรู้สึก คือในสังคมไทยเนี่ยนักบริหารนักปกครอง หรือว่าผู้นำหลายคนนะฮะใช้คำว่าส่วนใหญ่ก็ได้ ไม่ได้มีกระบวนการคิดแบบวิทยาศาสตร์ แต่มันเป็นไปตามความเชื่ออคติ มันเป็นไปตามเขาเรียกว่าเอ่อคนนู้นพูดมาแล้วก็เชื่อเชื่อตามเสียงส่วนใหญ่ ซึ่งบางครั้งอาจจะผิด คือเสียงส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้การันตีว่ามันจะถูกเสมอไป แต่ถ้าผู้นำนักบริหารหรือนักปกครองเนี่ยมีการคิดแบบวิทยาศาสตร์เนี่ยโอกาสที่จะคิดถูกตัดสินใจถูกกระทำในสิ่งที่ถูกเนี่ยมันมีมากกว่านะมันสำคัญกว่า แต่เราไม่เคยได้ฝึกฝนกระบวนการเหล่านี้ในการที่จะคิดหรือตัดสินใจหรือแก้ปัญหาเรื่องอะไรก็ตาม ส่วนใหญ่มันไม่เป็นไปตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ มันเป็นไปตามความเชื่อกระแส กระแสสังคมที่มากดดันเรา ซึ่งกระแสสังคมเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะถูก บางครั้งมันก็อาจจะผิด แต่คนที่เป็นผู้ตัดสินใจอ่ะเป็นผู้นำประเทศ เป็นผู้นำองค์กร เป็นนักบริหารหรือเป็นนักปกครองเนี่ยต้องมีกระบวนการคิดแบบสมเหตุสมผล หรือที่เรียกว่ากระบวนการคิดแบบวิทยาศาสตร์ จึงจะแก้ปัญหาหรือตัดสินใจกระทำในสิ่งที่ถูกต้องได้นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าคำว่าตรรกะหรือ logic เนี่ยมันคืออะไรและมันมีประโยชน์อย่างไรนะครับ ตรรกะหรือ logic เนี่ยมันควรที่จะฝึกฝนไว้ตั้งแต่เราเรียนชั้นประถม ชั้นมัธยม ชั้นอุดมศึกษาในมหาวิทยาลัยต่างๆ แต่ก็ไม่ได้มีการสอนเรื่องนี้เท่าที่ควร ยกเว้นคนที่เรียนสายวิทยาศาสตร์ <laughs> คณะวิทยาศาสตร์มี แต่ว่าคณะอื่นๆทางสังคมศาสตร์เนี่ยมันไม่มีนะฮะ แต่วันนี้ผมกำลังจะมาบอกว่าคนที่จะเป็นผู้นำองค์กรผู้นำประเทศหรือเป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ยมันควรจะผ่านการฝึกฝน กระบวนการคิดแบบวิทยาศาสตร์มาก่อน หรือคิดแบบที่มีเหตุมีผลน่ะมีตรรกะมาก่อน มันจะทำให้เราแยกแยะว่าอะไรคือความจริง อะไรคือคือภาพลวงตา อะไรคือถูก อะไรคือผิด อะไรคือใช่ อะไรคือไม่ใช่ แยกออกจากกันได้อย่างถูกต้องนะครับ อย่างเช่นขณะนี้มีมีคนพูดว่ากำลังมีภาวะโลกร้อน global warming นะครับ น้ำแข็งในขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้จะละลายเร็วขึ้นกว่าเดิม เพราะอุณหภูมิของโลกสูงขึ้นที่เรียกว่า global warming หรือภาวะโลกร้อนเนี่ย สมมติว่ามีคนมาบอกเราว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยมันจะเพิ่มสูงขึ้นทุกปีนะ ปีหนึ่งอาจจะนิ้วหนึ่งหรือสองนิ้วมันแล้วแต่จุดแล้วแต่พื้นที่ แต่มันจะเพิ่มสูงขึ้นแน่ เมืองใหญ่ๆที่อยู่ริมทะเลกำลังจะถูกน้ำท่วมภายใน สิบห้าถึงสามสิบ ปีข้างหน้านี้ อันเนี้ยถ้าเราถ้าเราใช้หลักความเชื่อ เราก็อาจจะอาจจะคิดว่าเออมันอาจจะจริงก็ได้นะหรือบางคนไม่เชื่อว่าเฮ้ยภาวะโลกร้อนไม่มีจริงหรอกนะเป็นเรื่องหลอกลวง อย่างอดีตประธานาประธานาธิบดีสหรัฐคนหนึ่งผมขอเอ่ยชื่อเลย ก็คือโดนัลด์ทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐไม่เชื่อนะว่ามีภาวะโลกร้อน global warming เนี่ยเขาบอกเขาไม่เชื่อว่ามันมีภาวะโลกร้อน จึงถอนตัวเอาสหรัฐอเมริกาออกจากไอ้ข้อตกลงปารีสที่เกี่ยวกับภาวะโลกร้อนที่จะไม่ให้อุณหภูมิของโลกเพิ่มขึ้นเกิน สองเปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่าเขาไม่เชื่อไงเขาก็เลยถอนตัวเอาอเมริกาเนี่ยสหรัฐอเมริกาถอนตัวออกจากคาดข้อตกลงปารีสนะเพื่ออะไรเพราะว่านักธุรกิจอเมริกันเนี่ยอุตสาหกรรมอเมริกันเนี่ยมันปล่อยควันพิษเข้าไปในอากาศเยอะมันทำให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้นนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ในเมื่อเขาไม่เชื่อเขาก็ถอนตัวออกมา นะครับ แต่เราควรจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยมันควรจะผ่านกระบวนการคิดแบบวิทยาศาสตร์ก่อนนะแสดงว่าในโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไม่เคยคิดแบบวิทยาศาสตร์เลยนะคือใช้ความเชื่อของตัวเองว่าไม่เชื่อว่าเป็นจริง ไม่มีภาวะโลกร้อนในในขณะนี้นะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ผ่านกระบวนการคิดแบบวิทยาศาสตร์นะมันอาศัยความเชื่อส่วนตัว ผู้นำองค์กรผู้นำประเทศถ้าหากว่ามีความคิดคล้ายๆกับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็คืออาศัยความคิดส่วนตัวเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตัดสินใจผิดก็ได้ หรืออีกสักตัวอย่างหนึ่งในโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยคิดว่าตัวเองถูกโกงเลือกตั้งนะคู่แข่งก็คือในโจไบเดนเนี่ยนะหรือพรรคเดโมแครตเนี่ยโกงเลือกตั้งเขาไม่เชื่อว่าเขาจะแพ้โดนัลด์ทรัมป์ไม่คิดว่าตัวเองแพ้แพ้โจไบเดนก็เลยเที่ยวพูดแทบทุกวันและออกสื่อต่างๆว่ามีการโกงการเลือกตั้งเกิดขึ้นเขาที่แท้จริงแล้วเขาคือผู้ชนะการเลือกตั้งประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศยังให้ความไว้วางใจเขาอยู่นะแต่มันพิสูจน์แล้วคือกกต.ของสหรัฐก็ยืนยันว่าไม่มีการโกงการเลือกตั้งแม้กระทั่งลูกสาวโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็ยังออกมาบอกว่าไม่มีการโกงการเลือกตั้งแต่ในโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังยืนยันว่ามีการโกงการเลือกตั้งวิธีคิดของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไม่ได้ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์หรือตรรกะเข้ามา <coughs> เป็นความเชื่อส่วนตัวโดยไม่ได้ผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์คราวนี้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่าตรรกะเนี่ยหรือเหตุผลสมเหตุสมผลเนี่ยมันคืออะไรอะไรคือสิ่งที่ผมพยายามจะถ่ายทอดหรือพยายามจะบอกให้พวกเราได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันในการแก้ปัญหาในการทำงานในการตัดสินใจต่างๆนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นผู้บริหารหรือไม่หรืออาจจะเป็นพนักงานธรรมดาที่ไม่ใช่หัวหน้างานหรือไม่ใช่ผู้บริหารก็เอาไปใช้ได้ก็เอาไปใช้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นผู้บริหารซึ่งจะต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญกำหนดนโยบายในเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยก็ควรที่จะเอาไปใช้อย่างยิ่งเลยนะครับกระบวนการที่เรียกว่าตรรกะหรือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์หรือกระบวนการทางเหตุผลเนี่ยมันมีขั้นตอนห้าขั้นตอนที่สำคัญเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เข้าใจทีละขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการตั้งปัญหาก่อน การตั้งปัญหาเนี่ยมันจะต้องลงท้ายด้วยคำว่าอย่างไร การตั้งปัญหาให้มันถูกต้องก่อน มันลงท้ายด้วยคำว่าว่าอย่างไรนะครับ อย่างเราจะตั้งปัญหาเกี่ยวกับอะไรก็ได้ในองค์กรที่เราเผชิญอยู่นะครับ เช่นจะรักษาส่วนแบ่งของการตลาดหรือ Market Share เนี่ยให้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ได้เป็นเวลาอย่างน้อย ห้า ปีได้อย่างไรเนี่ย เพราะฉะนั้นการตั้งปัญหาเนี่ยมันหรือการตั้งคำถามเนี่ยให้ลงท้ายด้วยคำว่าอย่างไรนะเราจะแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือควันพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มันเป็นอันตรายต่อสุขภาพประชาชนเนี่ยได้อย่างไรนี่นี่คือปัญหาปัญหาก็คือเมืองไทยเราขณะนี้กำลังเผชิญกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพประชาชนอาจจะทำให้เกิดมะเร็งปอดได้เนี่ยมันเป็นอันตรายมาหลายปีแล้วแต่ก็ยังแก้ไม่ได้เลยถ้าเราเป็นผู้นำประเทศเนี่ยเราก็ต้องตั้งตั้งปัญหาก่อนว่าเราจะแก้ปัญหาฝุ่นหรือควันพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ภายในสามปีได้อย่างไรเนี่ยมันจะต้องตั้งปัญหาโดยลงท้ายด้วยคำว่าได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นการตั้งปัญหาเนี่ยก็คือเราจะต้องมองเห็นปัญหาก่อนว่าขณะนี้ในสังคมไทยเราเนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นหรือยกตัวอย่างเช่นเราจะลดจำนวนรถยนต์หรือรถบรรทุกที่ปล่อยควันดำบนถนนหลวงลงมาให้ได้ภายในสองปีได้อย่างไรนี่คือขั้นตอนแรกทำไมต้องตั้งปัญหาก่อนเพราะเราในฐานะผู้นำหรือในฐานะนักบริหารเนี่ยเราคือผู้ที่แก้ปัญหาและเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะใช้วิธีใดในการแก้ปัญหาใช้งบประมาณเท่าไหร่จะแก้ปัญหาได้ภายในระยะเวลากี่ปีเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ตั้งคำตั้งปัญหาเป็นคำถามเราก็จะไม่เกิดการแก้แก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นเราจึงจะต้องจะต้องตั้งปัญหาก่อนว่าปัญหาคืออะไรและเราจะแก้ได้อย่างไรเหมือนอย่างตัวอย่างที่ผมได้ยกไปนี่คือข้อแรกต่อไปข้อที่สองมันก็คือว่าเก็บรวบรวมข้อมูลการเก็บรวบรวมข้อมูลก็หมายความว่าเราจะต้องไปหาข้อมูลหรือสาเหตุของปัญหาก่อนอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านทรงสอนอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะท่านก็เริ่มต้นสอนจากคำว่าทุกข์คืออะไรคำว่าทุกข์ก็คือสิ่งที่ทำให้เราไม่ไม่มีความสุขวิตกกังวลไม่สบายกายไม่สบายใจนะแล้วก็ไปถึงสมุทัยก็คือสาเหตุสาเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์คือสมุทัย นะครับคราวนี้พอเราตั้งปัญหาแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปหา สมุทัยหรือเก็บรวบรวมข้อมูลว่าไอ้สาเหตุที่มันทำให้เกิด ควันเอ่อฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย มันเกิดจากอะไรอ่ะทำไมฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันครอบคลุมประเทศไทย ส่วนใหญ่ในขณะนี้แล้วมันก็มีทุกปีเลย มันเกิดจากอะไรบ้าง นี่คือสาเหตุสาเหตุของปัญหา ก็คือมันเกิดจากอะไรรถรถยนต์ ปล่อยอะไรครับปล่อยควันออกมา ทางท่อไอเสีย มันเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในเมืองหลวงและในเมืองใหญ่ๆแล้วก็การเผาป่า ใช่ไหมครับชาวบ้านที่อยู่บนภูเขาเผาป่ามันก็ทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรอีกครับปล่องควัน ในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆที่ปล่อยควันดำออกมา มันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เหมือนกัน นี่คือการ การไปหา ข้อมูล ว่าอะไรคือสาเหตุ ที่ทำให้เกิดปัญหาไอ้ปัญหาเนี่ยคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วแล้วเราจะแก้ไขได้อย่างไร แล้วเราก็ต้องไปหาอะไร หาสาเหตุไปเก็บรวบรวมข้อมูลมาให้มันครบถ้วนว่ามันมีสาเหตุอะไรอีกไหมที่ทำให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า นี้ขึ้นขึ้นมาใช่ไหม คือการการหาสาเหตุให้ครบถ้วน ครบทุกสาเหตุเนี่ยมันจะทำให้เราแก้ปัญหาได้ตรงจุด นะครับสมเหตุสมผล นะครับต่อไปก็คือการสร้างสมมุติฐานขั้นตอนที่สามนะครับคือการสร้างสมมุติฐาน hypothesis ก็คือตั้งสมมุติฐาน พอเราเก็บรวบรวมข้อมูลได้ครบถ้วนแล้ว เราก็ต้องมาตั้งสมมุติฐานโดยการ ตั้งสมมุติฐานว่า เราจะ แก้ปัญหา ด้วยวิธีใด วิธีอะไรคือสาเหตุที่สำคัญที่สุด ที่ทำให้เกิด ปัญหาสาเหตุนั้นอาจจะมีหลายสาเหตุนะฮะ ที่ทำให้เกิดปัญหาอย่างที่ผมยกตัวอย่างฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย มันมีสาเหตุเยอะเลยที่ทำให้เกิดอย่างที่ผมได้ยกตัวอย่างไปแล้วเนี่ย แต่เวลาที่ตั้งสมมุติฐานเนี่ย เราจะตั้งสมมุติฐานยังไง hypothesis เพราะการตั้งสมมุติฐานคือคือบันไดก้าวแรก ที่เราจะดำเนินการแก้ปัญหาครับ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งสมมุติฐานจากสิ่งที่มัน สำคัญที่สุดจัดลำดับความสำคัญ priority ของมันก่อน ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในขณะนี้ที่สำคัญที่สุดมันเกิดจากอะไร นะครับ ไอ้สำคัญที่สุดนี่มันไม่จำเป็นต้องมีข้อเดียวนะมันอาจจะมีมากกว่าหนึ่งก็ได้ สำคัญที่สุดในขณะนี้ที่ทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพประชาชนมันอาจจะมีเรื่องการ ปล่อยควันดำจากท่อไอเสียรถยนต์เนี่ย นะครับและการเผาป่า ของชาวบ้านที่อยู่บนภูเขาในที่สูง ที่ชอบเผาป่ากันเป็นประจำ เพื่อจะทำการเพาะปลูกใหม่ อันนี้อันนี้คือสาเหตุที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้น การ ตั้งสมมุติฐานก็คือว่า เราจะ ลด การปล่อยควันดำจากท่อไอเสียรถยนต์ ให้น้อยลง และลด การเผาป่า ของชาวบ้านเนี่ย ให้น้อยลง นะด้วยวิธีใด นะ เพราะฉะนั้น ทำอย่างไรเราถึงจะลดให้ ให้การเผาป่าหรือว่าการปล่อยควันดำจากท่อไอเสียรถยนต์ต่างๆเนี่ยลงมาได้ให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเราลดตรงนี้ได้เนี่ย ให้ พี เอ็ม สองจุดห้า มันก็จะลดลง ในระดับที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพประชาชน เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งสมมุติฐานว่าตอบอีกสักนิดนะฮะการตั้งสมมุติฐานด้วยวิธีการ ด้วยวิธีการให้ความรู้ความเข้าใจ แก่ผู้ขับขี่รถยนต์ ว่าการปล่อย ควันพิษหรือปล่อยควันดำเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพเพื่อสร้างจิตสำนึกให้กับเขา หรือให้ความรู้แก่ชาวบ้านเรื่องการเผาป่าว่ามันมีอันตรายอย่างไรมันมีข้อเสียอะไรเพื่อสร้างจิตสำนึกให้ชาวบ้าน แต่คราวนี้ถ้าเราตั้งสมมุติฐานผิด ว่าเราจะต้องไปปรับหรือไปจับ ดำเนินคดีตามกฎหมาย ให้คนพวกนี้ติดคุก หรือโดนค่าปรับสูงๆเพื่อแก้ปัญหา สมมุติฐานนี้อาจจะผิดใช่ไหมครับ เพราะอะไรครับเพราะการลงโทษเนี่ย มันไม่ได้เป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับคนแต่มันเป็นการยับยั้งไม่ให้คนทำผิดซ้ำอีก ใช่ไหมถ้าเมื่อไหร่เราปล่อยปละละเลยไปคนก็อาจจะทำผิดซ้ำอีกได้ถ้าเราไม่ไปจับหรือเราไม่ไปลงโทษ หรือเรามีเจ้าหน้าที่ไปตรวจตาไม่ทั่วถึงคนก็อาจจะทำผิด เพราะฉะนั้นสมมุติฐานเนี่ย มันก็ต้องไปถามถึงว่าแล้วทำไมคนมันถึงชอบเผาป่าและใช้ ปล่อยควันดำออกมาจากท่อไอเสียรถยนต์เยอะๆอ่ะ เพราะเขายังขาดจิตสำนึก ต่อส่วนรวม เขายังไม่มีจิตสำนึกต่อส่วนรวมว่ามันเป็นอันตรายต่อสุขภาพอาจก่อให้เกิดโรคมะเร็งปอดได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปให้ความรู้ สมมุติฐานก็คือว่าการให้ความรู้ทำอย่างไรจึงจะให้ความรู้ เพื่อสร้างจิตสำนึกแก่คนที่เผาป่าหรือคนที่ปล่อยควันดำบนท้องถนนหลวง อันนี้น่าจะเป็นสมมุติฐานที่ที่ถูกต้องเพราะอะไร เพราะถ้าเขาเกิดจิตสำนึกแล้วเนี่ยเขาก็จะ เขาก็จะไม่ทำ ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะทุกวันนี้ที่เขาทำเนี่ยเพราะเขายังไม่มีจิตสำนึกเกี่ยวกับส่วนรวมเลย ใช่ไหมครับหรืออย่างการขับรถ ผ่านทางม้าลายเนี่ยประเทศไทยเนี่ยทุกปีจะมีคน บริสุทธิ์ ถูกรถชนบนทางม้าลายเสียชีวิตไปจำนวนมากมีทุกปีเลยสถิติเพิ่มขึ้นนะครับไม่ใช่ลดลง คือคนขับรถเนี่ย มันไม่มีจิตสำนึก เวลาขับรถผ่านทางม้าลายไงมันก็ยังใช้ความเร็วสูงอยู่อ่ะ บางทีมันไม่ได้ดูว่ามีคนข้ามถนนหรือเปล่า เพราะมันเร่งที่จะไปเร็วๆไง คราวนี้ถ้าเรา สร้างจิตสำนึกให้คนขับรถว่าเวลาขับรถผ่านทางม้าลายเนี่ย คุณจะต้องชะลอความเร็วแล้วต้องหันซ้ายหันขวา ดูก่อนว่ามีคนข้ามถนน หรือเปล่าต้องลดความเร็วลงมาให้มากที่สุดหรือไม่ก็จอดเลย ก่อนจะข้ามทางม้าลายจอดแล้วหยุดดู อันนี้มันคือจิตสำนึกที่เราจะต้องไปปลูกฝัง คราวนี้ถ้าเราตั้งสมมติฐานได้ถูกต้องว่ามันอยู่ที่จิตสำนึกของคนที่ทำเราก็จะกำหนดวิธีการแก้ปัญหาได้ถูก ก็คือวิธีการปลูกจิตสำนึกให้กับคนไม่ใช่ไปคอยตรวจจับปรับไอ้คอยตรวจจับปรับมันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุนะ แต่ต้องทำด้วยไหมก็ต้องทำด้วย <laughs> ก็ต้องมีด้วย นะแต่ถ้ามีวิธีนั้นอย่างเดียวมันก็แก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ไม่ใช่ที่สาเหตุไง เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาเนี่ยพระพุทธองค์ก็ทรงสอนว่าต้องแก้ปัญหาที่สาเหตุนะ แต่คนไทยเราในสังคมไทยปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เป็นการแก้ปลายเหตุ เพราะเราไม่ได้มีกระบวนการคิดแบบวิทยาศาสตร์ไงตรรกะของเรายังไม่ใช่อย่างยกตัวอย่างเช่น คนบริสุทธิ์ ถูกรถยนต์ชนตายหรือรถมอเตอร์ไซค์ชนตายบนถนนหลวงหรือบนทางม้าลายเนี่ย การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุก็คือไปตีเส้นทางม้าลายให้มันชัดเจนมากขึ้นให้มันเด่นชัด อันนั้นดีไหมมันก็ต้องทำด้วยอ่ะมันก็มันก็เป็นวิธีแก้ปัญหาวิธีหนึ่ง แต่ถ้าไม่ปลูกจิตสำนึกให้กับคนขับ คนขับยังไม่มีจิตสำนึก แต่เราไปแก้ไขโดยการ โดยการตีเส้นทางม้าลาย ให้มัน เห็นเด่นชัดหรือมีตำรวจไปยืนตรวจตาตรงนั้น มันก็เป็นวิธีแก้ปัญหาวิธีหนึ่งแต่มันยังไม่ใช่แก้ที่สาเหตุไง แก้ที่สาเหตุก็คือปลูกจิตสำนึกให้คนขับ ถ้าคนขับมีจิตสำนึกจำเป็นต้องมีตำรวจไปตรวจตาไหม จำเป็นจำเป็นจะต้องไปตีเส้นม้าลายใหม่ไหมอาจจะไม่จำเป็นนะ ถ้าเราแก้ที่จิตสำนึกเนี่ย เขาเขาจะระวังด้วยตัวเองเพราะเขาไม่อยากให้เขาเป็นสาเหตุทำให้คนอื่นเดือดร้อน หรือเป็นสาเหตุทำให้คนอื่นเสียชีวิต เพราะถ้าเขามีจิตสำนึกเขาจะระมัดระวังด้วยตัวเขาเองเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปจ้างตำรวจมาตรวจตามาจับมาปรับอะไร ให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น คราวนี้พอเราตั้งสมมุติฐานได้ถูกขั้นตอนที่สี่ก็คือต้องทดสอบหรือพิสูจน์ investigate investigation ว่าไอ้สมมุติฐาน ที่เราตั้งขึ้นอ่ะมันถูกต้องหรือไม่ เช่นเราตั้งสมมติฐานว่าวิธีการลดอุบัติเหตุบนถนนหลวงหรือบนทางม้าลายหรือลดปริมาณการปล่อยไอ้ฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ลง ด้วยการสร้างจิตสำนึก ให้กับคนเนี่ย สมมติว่าเราตั้งสมมติฐานไปแล้ว เมื่อเราทำไปแล้วสักระยะหนึ่งเช่นอาจจะหนึ่งปี หกเดือน เราต้องไป ทดทดลอง พิสูจน์ว่ามันได้ผลจริงไหม การเหมือนมันมันเหมือนกับการติดตามผลนะ พอตั้งสมมุติฐานแล้วทำไปแล้วระยะหนึ่ง ก็มีการ พิสูจน์หรือว่า ติดตามผลนะว่า สมมติฐานที่เราตั้งไปเนี่ย มันถูกไหมสมมติเราไปปลูกจิตสำนึกให้กับคนขับ ให้มีจิตสำนึกในการระมัดระวังในการขับขับรถหรือการปล่อยควันดำบนถนนหลวง หรือขับรถผ่านทางม้าลาย ไปได้ประมาณหกเดือนแล้วเนี่ยสถิติการเกิดอุบัติเหตุหรือสถิติ มลพิษในอากาศฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จากการปล่อยควันดำ บนจากรถ ต่างๆเนี่ย มันมีปริมาณลดลงไหม ถ้าเกิดมันลดลงจริงอย่างมีนัยยะสำคัญสมมติว่ามันลดลงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันลดลงเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แปลว่ามันลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญก็แปลว่าสมมติฐานของเรามันถูกนะ แต่ถ้าสมมติฐานของเรามันผิดมันอาจจะลดลง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดลงมานิดหน่อย ยังไม่ถึงครึ่งเลย อันนี้ก็แปลว่าเราต้องเปลี่ยนสมมติฐานแปลว่าสมมติฐานมันผิดต้องตั้งสมมติฐานใหม่นะอ่าแต่ถ้าสมมติฐานมันถูก ใช่มันลดลงอย่างมีนัยสำคัญลดลงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สรุปผลขั้นตอนที่ห้าขั้นตอนสุดท้ายในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์คือสรุปผล ว่าการแก้ปัญหาเรื่องการลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในอากาศ การลดสถิติการเกิดอุบัติเหตุบนถนนหลวงหรือบนทางม้าลายเนี่ย มันจะต้องสร้างจิตสำนึกปลูกฝังจิตสำนึกให้คน ให้มากที่สุด ถ้าคนเราตระหนักหรือมีจิตสำนึกด้วยตัวเองว่าการทำแบบนั้น มันจะทำให้เกิดความเดือดร้อนหรือเป็นอันตรายกับผู้อื่นเกิดจิตสำนึกสาธารณะขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่า เราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยการสร้างจิตสำนึก ให้กับคนให้มากที่สุด ยิ่งมากยิ่งดี นะต้องสร้างจิตสำนึกก่อนเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดและจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีกระบวนการคิดแบบวิทยาศาสตร์เช่นนี้เนี่ย มันจะเป็นประโยชน์ มันจะเป็นประโยชน์ ต่ออะไรครับ ต่อการแก้ไขปัญหาต่อการตัดสินใจเพราะผลลัพธ์ที่ได้ มันจะเป็นผลลัพธ์ ที่ดีที่ถูกต้อง ตามเป้าหมาย มาสรุปกระบวนการทางวิทยาศาสตร์หรือ logic ตรรกะในการคิด นะครับมันมีห้าขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งก็คือตั้งปัญหาว่าปัญหาคืออะไรและจะแก้ไขอย่างไร ขั้นตอนที่สองคือเก็บรวบรวมข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลก่อน ว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่ขั้นตอนที่สามก็คือตั้งสมมุติฐานขึ้นมาว่าเราจะแก้ปัญหาด้วยวิธีอะไร โดยเอาจัดลำดับความสำคัญหรือ priority ของมัน แก้แก้ปัญหาที่สำคัญที่สุดก่อนนะครับแล้วก็แก้ปัญหารองๆลงไปด้วยตามมา ข้อที่สามก็คือ ข้อที่สามคือการตั้งสมมติฐานข้อที่สี่ก็คือทดสอบพิสูจน์ investigate investigation ทดสอบพิสูจน์ว่าสมมติฐานที่เราตั้งไปถูกต้องไหม เมื่อเมื่อดำเนินการแก้ไขตามสมมติฐานไปแล้วระยะหนึ่ง ก็มีการติดตามผล เพื่อดูว่ามันแก้ปัญหาได้จริงไหมแล้วค่อยมาสรุปผลในขั้นตอนที่ห้า ว่าสรุปผลว่าใช่หรือไม่ใช่ ถ้าใช่ใช่เพราะอะไรถ้าไม่ใช่ไม่ใช่เพราะอะไรถ้าไม่ใช่ก็ต้องไปตั้งสมมติฐานใหม่ แล้วก็ดำเนินการใหม่ แล้วค่อยมา พิสูจน์ใหม่ติดตามผลใหม่แล้วค่อยมาสรุปผลใหม่ นี่แหละจึงจะ ทำให้ วิธีคิดของเราคิดแบบสมเหตุสมผลมีตรรกะ มี logic แบบแบบสมเหตุสมผลตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับ ขอให้พวกเรา ที่เป็นนักบริหารนักปกครองเป็นหัวหน้างานเป็นผู้บริหารเป็นผู้นำประเทศหรือเป็นผู้นำองค์กรเนี่ย เอากระบวนการคิดแบบวิทยาศาสตร์เนี่ยมาใช้ ก่อนที่จะให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะออกมาพูดหรือออกมาแถลงในเรื่องอะไร ให้มันมีกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เหล่านี้อยู่ในเนื้อหาที่ท่านพูดด้วย อย่าพูดจากความเชื่ออย่าพูดจากอารมณ์ความรู้สึก นะครับ อย่าพูดจาก อคติที่ท่านมี แต่ให้พูดด้วยข้อมูลตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แล้วคำพูดของท่าน จะน่าเชื่อถือ และท่านจะแก้ปัญหาได้อย่างถูกจุดเกาถูกที่คัน hit to the point นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า logic หรือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์หรือการคิดแบบมีตรรกะเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้มันเป็นสัจธรรมมันเป็นวิทยาศาสตร์มันเป็นความจริง นะครับ ผมอยากให้นักบริหารนักปกครองหรือผู้นำของไทยเนี่ย มีการคิดแบบกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ทั้งห้าขั้นตอนตามที่ได้อธิบายมาแล้ว ขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับฟังด้วยดีนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ